มีรุ่น 603 นะครับตัวนี้เอาจัดเต็มเลยแต่ง ครบ
มีอะไรบ้าง
มี เก็บเสียง ตัวนี้เก็บเสียงอยู่ 5 นิ้วนะ 5 นิ้วแล้วก็ ขาทราย เป็นสปริง แล้วก็ใส่กิ๊บมือ ตัวนี้แล้วก็ใส่ red dot red dot
ดอทไลท์ดอท558
หลอด 558
บอกที่ใส่อะไรบ้างตัวนี้จัดเต็ม
จัดเต็มเลยตัวนี้
แล้วเก็บเสียงนะ
เก็บเสียง
มีเลเซอร์ด้วยไหมเหรอ
เลเซอร์มีเลเซอร์ด้วยนะ
มีเลเซอร์
อ๋อข้างนี้ข้างนี้
นี่ จัดเต็มเลยชุดนี้
จัดเต็มจัดเต็มชุดนี้เท่าไหร่ inbox เข้ามานะนี่เรามาถ่ายที่ไหนได้เลย
ร้านใหม่แล้วตอนนี้เปิดร้านใหม่
เออ
เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยไงมีอุปกรณ์เต็ม
แล้ว มีอะไรครบเลยเนี่ย
โชว์อ่ะโชว์ของก่อน
เอาโชว์อะไรหน่อยพี่
ดูข้างหน้าเนี่ยร้านก่อนแต่ยังไม่เสร็จนะ นี่นี่มีดอทพร้อมครบนะเอาอะไรอ่ะบอกนะ
มีครบเลยวันนี้
มาเดี๋ยวลองยิงตัวนี้ก่อนนี่แค่โชว์โฉบก่อนโชว์โฉบก่อน
มา
ดอกเพียบเลยนะครับตรงนี้
อย่างนี้ยังไม่เต็มยังไม่เต็มอันนี้แค่แบบอันนี้ยัง
มา ไป
ใส่แบตก่อนนะ
เออ
รีบท้ายออกนะแล้วก็จัดกด
ใช้แบตรถยนต์ได้เปล่า
ดึง ได้พี่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ <laughs> ใส่แบตเตอรี่ เสียบเข้าไป
บอกแบต 3K แต่แบตเตอรี่ไม่ได้นะ
แบตเตอรี่เหรอ
หมุนเก็บหมุนเก็บ
ฮะ
หมุนเก็บให้ดีๆ
หมอนเก็บ
อ่า อ่ะ
ก็ดึงออกเหมือนเดิม ปึ๊บ ลองยิงเลยเนาะ
เนี่ย ไปเลยแล้วความแรง
แล้วก็เอาขึ้นก่อน วัดความแรงให้ดูก่อนนะ
กระสุนใส่แล้วเนาะ
ฮะ
กระสุนใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วพี่
โอเค
เดี๋ยวความแรงให้ก่อน
เท่าไหร่ครับ
412
โอเค412มาไหนดูหน่อย
เดี๋ยวลองยิงอีก ออโต้
โอ้ยกระจุย นะจัดเต็มขนาดนี้
จัดเต็มเลยตัวนี้รหัส6ใช่ละ
603หรือเปล่า
603
ลูกค้าซื้อนะลูกค้าซื้อ
ลูกค้าซื้อนะตัวนี้จะส่งให้ลูกค้าแล้ว
ไปจังหวัดไหนไปชื่อ
ลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน
ไปภาคเหนือ
603 7อันนี้ด้วยนะ
เจนเลยพี่
เฮ้ย แม้ต้องใส่ด้วยเหรอ
น่าจะไม่ผมใส่เมื่อกี้นี้พี่
<laughs> ของเพียบเลย
สีนี่เมื่อกี้นี่สีม่วง
เอาถ่ายเด้อ
มา
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ยังดีหน่อย
อ่า
อันนี้603 Gen 3 Gen 3นะ
Gen 3 อ่ะ
Gen 3มี MOSFET นะตัวนี้ Gen 3เหลืออยู่ไม่กี่กระบอกแค่หรอย
ใช่พี่
ประมาณ80กระบอก
หึ
ฮะ
พูดเล่น
กี่กระบอก 80 เลย
เหลืออยู่ประมาณ 8กระบอกตอนนี้
โอเค
ใครสนใจมาจัดได้เลย
โอเค
inbox เข้ามาสนใจมาที่ไหนเลย
ครับ สนใจมาที่ร้านฟ้าบีบีกันเลยครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
ครับครับชั้นไหนครับอ่า
ชั้น 2 นะ ห้อง B248
ครับผมมายังไงอ่ะ
เดินมาก็ได้นั่งมอไซค์นั่งอะไรมาได้หมด
นะได้หมดนะ
ได้หมด
โอเค โอเคจบการรีวิวเท่านี้เถอะ